กลับมาติดตามข่าวในวันใหม่ไทย PBS นะคะ ช่วงนี้กินอยู่รู้รอบค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะชวนคุณผู้ชมมาเชื่อมโยงวิถีชีวิตเศรษฐกิจใกล้ตัวกับพี่เจนศรีมาและฟักแฟงวิภาพรวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะพี่เจนแล้วก็คุณผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะเช่นเคยนะคะวันนี้เรายังมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ 7:30 น.ถึง 8 น.โดยประมาณค่ะสัปดาห์นี้พบกันทุกวันนะคะแล้วก็เรายังอยู่กันคนละจุดนะคะยังคงมาตรการระยะห่าง Social Distancing กันอยู่นะคะคุณผู้ชมวันนี้ 13 เมษายนเป็นวันมหาสงกรานต์ค่ะชาวล้านนานะคะเขาก็เรียกวันนี้ว่าประเพณีปีใหม่เมืองหรือว่าปีใหม่ของคนล้านนาซึ่งสงกรานต์ล้านนาค่ะคุณผู้ชมจะมีพิธีปฏิบัติยาวกว่าสงกรานต์ทั่วประเทศประมาณ 4-7 วันด้วยกันนะคะทุกปีที่ผ่านมาค่ะก็จะมีการขนทรายเข้าวัดตาลขันข้าวการแห่ไม้ค้ำส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวคารวะผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ
พี่เจนไล่มาสักครบพิธีกรรมเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าปีนี้สถานการณ์เปลี่ยนค่ะ ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ทั้งชุมชนแล้วก็วัดต้องปรับตัวป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 และหลายคนก็ยังคงอยากจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามเอาไว้นะคะ หมุดนี้ค่ะชวนผู้ชมดูเรื่องของการปรับตัวในช่วงวันสงกรานต์จากทีมสื่อพลเมืองภาคเหนือคุณสร้อยแก้วคำมาลานะคะ ปักหมุดรายงานภาพนี้จากตำบลหานแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณสร้อยแก้วบอกว่าประเพณีปีใหม่เมืองของคนล้านนาเนี่ยค่ะเขาจะมีวันสำคัญสำคัญอยู่ 3 วันหลักๆนะคะก็คือวันสังขารล่องวันเนาแล้วก็วันพญาวันซึ่งปีนี้วันพญาวันหรือว่าวันเถลิงศกใหม่นั้นตรงกับวันที่ 16 เมษายน 2563 ปกติแล้วคนล้านนาเขาจะพากันเข้าวัดทำบุญในวันพญาวันเพื่อเป็นสิริมงคลเริ่มต้นปีใหม่ค่ะแต่ว่าสถานการณ์ปีนี้โควิด -19 ระบาดนะคะทำให้ต้องงดทุกกิจกรรมที่มีการชุมนุมรวมตัวกันของผู้คนจำนวนมากเลยมีการปรับแผนใหม่ค่ะทยอยทำบุญนี่เป็นหลักการที่ไม่เคยเกิดขึ้นในทุกปีนะคะปีนี้ยึดหลัก Social Distancing กันค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นในหลายหมู่บ้านนะคะก็คือเริ่มทยอยมาทำบุญตานขันข้าวโดยการนำสำรับอาหารไปถวายพระหรือว่าผู้ใหญ่ที่นับถือค่ะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับแสดงถึงการรำลึกคุณและเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะเริ่มทยอยทำบุญกันมาตั้งแต่ 10 เมษายนไปจนถึง 16 เมษายน 2563 คือปกติเนี่ยค่ะเขาจะนิยมไปทำบุญเรียกกันว่าบุญตาลขันข้าวในวันที่ 16 เมษายนแต่ว่าปีนี้ทยอยกันมาหลายวันแล้วค่ะ
ชาวบ้านตำบลหาดแก้ว อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ หลายหมู่บ้านได้เริ่มทยอยมาทำบุญตานขันข้าว เพื่อไม่ให้ประชากรไปแออัดทำบุญในวันเดียวกันทั้งหมด
วันนี้ตามาทำบุญปีใหม่เมืองโรคโควิดก่อนนักอย่า จึงได้มาทำบุญก่อน วัดทุกวัดก็คงจะเหมือนกัน
ทำบุญวันพญาวันอย่างนั้นแต่มันมาถึงวันพญาวันต้องทำไปเรื่อยๆทำไปก่อนก็ดีเจ้า <laughs> รู้สึกว่าเฮาเนี่ยอี้มันก็จะดีเพราะว่ามันจะได้ห่างไกลอย่างที่ห่างไกลโรคภัยที่เรา รู้กันอยู่เนาะ เนี่ยก็ค่อยทำกันไป วันนี้คนนี้มาวันพุธคนนั้นมาอีกเนี่ย
ประเพณีปีใหม่เมืองไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การเถลิงศกใหม่เท่านั้น แต่ยังหมายถึงการได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลถึงบุพการี หรือบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ เพื่อแสดงถึงการรำลึกคุณผู้ให้กำเนิดและเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่
การทำบุญกับข้าวกับป๋า เพื่อที่จะทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับ พ่อแม่ญาติวงศ์วานผู้เฒ่าผู้แก่ญาติสัมพันธวาสมิตร พี่น้องที่ได้ล้มเสียหายตายเสียจากได้ตายจากมนุษยโลกเมืองคนนี้ไป ก็เป็นดังเช่นกู้ปีแต่ปีนี้นี่รู้สึกว่าการทำบุญปีใหม่ปีนี้นี่จะเป็นกรณีพิเศษจะเป็นการทยอย ทำบุญมาเรื่อยๆ
นอกจากนี้วันเนาหรือวันขนทรายเข้าวัด หลายๆ วัดของชุมชนที่นี่ อาทิวัดอินเทพนาถศรีราราม ก็ได้นำรถขนทรายมาเททรายไว้ที่ข้างวัดแล้ว เพื่อให้ศรัทธาวัดได้มาปักตุง โดยไม่ต้องออกไปขนทรายที่แม่น้ำปิง ทุกคนสามารถเริ่มมาตักทรายและปักตุงได้เลย โดยไม่ต้องรอมาในวันเดียวกันอย่างปีก่อนๆ และนี่คือการปรับตัวของชาวบ้านในเทศกาลปีใหม่เมือง ในยามที่โรคโควิด-19 ระบาด ซึ่งนอกจากการปฏิบัติตัวเพื่อรักษาความปลอดภัยของทุกคนแล้ว การรักษาจิตใจให้มีขวัญและกำลังใจที่ดี ก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ
สงกรานต์เปลี่ยนไปแต่ว่ายังคงส่งความรักความห่วงใยผ่านทางออนไลน์ได้นะคะเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมใน Facebook Live นะคะคุณสมศักดิ์แล้วก็คุณสายยันคงถาวรบอกว่าสวัสดีปีใหม่ไทยทีมงานไทย PBS นะคะยังไงเราก็ขอให้คุณผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะนอกจากทำบุญค่ะพี่เจนช่วงนี้ต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะคะรอเงินที่รัฐบาลจะโอนให้ผ่านมาตรการเยียวยาที่หลายคนลงทะเบียนไปแล้วเมื่อเสาร์อาทิตย์เขาหยุดโอนเงินแต่ไม่หยุดส่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
SMS นะคะเป็น SMS สำหรับคนที่ไม่ผ่านการคัดกรองรอบนี้เขาก็จะส่งไปบอกว่าเหตุผลที่คุณผู้ชมไม่ผ่านเพราะอะไรแต่ปัญหาก็มีค่ะพี่เจนหลายคนเขาบ่นกันว่ามันไม่เป็นไปที่อย่างที่คาดหวังนะคะเพราะว่า SMS ที่ส่งมาปรากฏว่าเขาไม่ได้แต่อาชีพที่ระบุมันไม่ใช่อาชีพที่เขาทำนี่สิคะ
ค่ะ ค่ะอย่างแท็กซี่บางคนบอกว่าไม่ได้เป็นเกษตรกรเลยนะคะขับแท็กซี่มาทั้งชีวิตอยู่ๆส่งว่าเป็นเกษตรกรได้ยังไงนะคะเรื่องนี้กระทรวงการคลังออกมาชี้แจงนะคะคุณผู้ชมว่าระบบ AI ของกระทรวงการคลังเนี่ยได้มีการตรวจสอบแล้วนะคะว่าผู้ที่ได้รับข้อความดังกล่าวเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในฐานข้อมูล การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่รัฐบาลนั้นมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยืนยันว่าระบบการคัดกรองข้อมูลของกระทรวงการคลังมีประสิทธิภาพค่ะ โซเชียลมีเดียค่ะมีการเผยแพร่ภาพข้อความ SMS ผลการคัดกรองคุณสมบัติผู้ที่ลงทะเบียนมาตรการเยียวยา 5,000 บาทจำนวนมากเลยนะคะบอกว่าไม่ผ่านเกณฑ์เพราะว่าเป็นเกษตรกรหลายคนยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นเกษตรกรค่ะทำอาชีพอื่นๆเรื่องนี้ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคุณลวรณแสงสนิทเขาบอกว่าระบบการคัดกรองคุณสมบัติมาตรการเยียวยา 5,000 บาทมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ชี้แจงว่าระบบการจัดทำการช่วยเหลือของเกษตรกรรัฐบาลใช้ระบบครัวเรือนโดยให้หัวหน้าครอบครัวซึ่งเป็นเกษตรกรเป็นตัวแทนครอบครัวขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งระบุจำนวนสมาชิกของครอบครัวที่จะช่วยประกอบอาชีพเกษตรกรและก็คนที่ไม่ได้ช่วยประกอบอาชีพเกษตรกรอย่างชัดเจนอยู่แล้วเพื่อเป็นการรองรับการจ่ายเงินตามมาตรการการช่วยค่าต้นทุนการผลิตในแต่ละปีก็ทำให้ข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรดังกล่าวสะท้อนกับความเป็นจริงแล้วก็ปรับปรุงข้อมูลใหม่ทุกปีนะคะแต่ผู้ที่ได้รับข้อความอาจไม่ทราบข้อมูลดังกล่าวหรือไม่ค่ะ
สำหรับการโอนเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 5,000 บาท ระหว่างวันที่ 13-14 เมษายนนี้นะคะ เฉลี่ยแล้ววันนี้กับวันพรุ่งนี้เขาจะโอนไปวันละ 300,000 คน และจะทยอยตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะปิดโครงการค่ะปัจจุบันคัดกรองข้อมูลแล้วเสร็จประมาณ 8 ล้านคนนะคะ จากจำนวนผู้ลงทะเบียน 26 ล้านคน และจะมีการทยอยโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติครบทุกรายแน่นอนนะคะ ภาครัฐยืนยันแบบนั้น นอกจากนี้ค่ะมีประเด็นที่คนที่ได้รับเงินเยียวยาใส่บัญชีธนาคารออมสิน แต่เงินดังกล่าวถูกหักไปเลยค่ะ เพื่อชำระหนี้คงค้าง วันนี้กลุ่มนี้นะคะ ฟังให้ดีค่ะที่ได้รับผลกระทบ ธนาคารออมสินเขาบอกว่าได้รับรายชื่อลูกค้ากลุ่มนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวจะดำเนินการโอนเงินกลับเข้าบัญชีให้กับคุณผู้ชมกลุ่มนี้ภายใน 3 วัน โดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องลงทะเบียนใด ๆ ค่ะ ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรือว่าเลย 3 วันแล้วยังไม่ได้ โทรศัพท์ไปสอบถาม
ค่ะ
call center 1115 ค่ะ
ค่ะและสำหรับคนที่ตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนะคะแล้วก็ทำอาชีพอื่นๆไม่ได้เป็นเกษตรกรค่ะแล้วทางระบบบอกว่าคุณเป็นเกษตรกรนี่นะคะกระทรวงการคลังเขาบอกนะคะว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดเมนูใหม่หน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
ค่ะ
.com นะคะให้อุทธรณ์ข้อมูลได้ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดในวันนี้นะคะเขาจะเปิดหลังจากที่มีการตรวจสอบสิทธิ์ของคนที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com แล้วเสร็จแล้วนะคะและหลังจากนั้นคนที่ได้รับผลกระทบหรือว่าไม่สามารถรับเงินเยียวยาได้อยากจะยืนยันสิทธิ์ของตัวเองสามารถที่จะกดอุทธรณ์ได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะโควิด -19 นอกจากจะกระทบการใช้ชีวิตประจำวันแล้วนะคะยังส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนของนักเรียนนักศึกษา ที่ต้องเลื่อนเปิดเทอมค่ะ บางที่ต้องเลื่อนการสอบออกไปนะคะ แล้วก็ยังมีนักศึกษาฝึกงานอีกหลายมหาวิทยาลัยที่ยังไม่สามารถออกไปฝึกประสบการณ์ทางวิชาชีพในช่วงนี้ได้ค่ะ
ค่ะแม้ว่าจะฝึกงานไม่ได้แต่ว่าฝึกทักษะในการช่วยเหลือยามวิกฤตได้นะคะลองไปดูไอเดียตัวอย่างของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพังงาที่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะปักหมุดรายงานเรื่องนี้จากพังงาโดยคุณอโนไทยงานดีนะคะคุณอโนไทยรายงานค่ะบอกว่าที่นั่นปรับการเรียนการสอนนักเรียนที่ไปฝึกงานไม่ได้หรือบางคนว่างงานในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ให้มาช่วยกันนำผลผลิตทางการเกษตรของวิทยาลัยจากหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะนำออกมาขายให้กับชาวบ้านแล้วขายในราคาถูกกว่าท้องตลาดค่ะเป็นการบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจในช่วงนี้ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นภาพผลผลิตทางการเกษตรนะคะที่ถูกนำมาวางขายอยู่บริเวณริมถนนเพชรเกษมสายตะกั่วทุ่งเมืองพังงาจุดนี้ติดกับทางเข้าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพังงาค่ะเขาจะมีการตั้งแผงทุกวันแบบนี้ในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ของสัปดาห์เริ่มตั้งกันตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึงเที่ยงวันนะคะจำหน่ายไปเรื่อยๆจนกว่าของจะหมดค่ะ
จะมี พืชนะครับ แล้วก็จะมีของปลาดุกนะครับ แล้วก็สัตวศาสตร์ก็จะมี ไข่ไก่นะครับ ในราคาหน้าฟาร์มนะครับ ไข่ไก่เนี่ยมีของวิทยาลัยเอง แล้วก็วิทยาลัยก็ได้ประสานกับเครือข่ายนำไข่ไก่มาวันละ100แผงนะครับจำหน่ายในราคาหน้าฟาร์มนะครับ แล้วปลาดุกเนี่ยเราจำหน่ายในราคากิโลละ35 บาทนะครับ3กิโล100นะครับกำหนดให้ครอบครัวละ ไม่เกิน3กิโลนะครับ เพื่อกระจายนะครับ ส่วนไข่ไก่เนี่ยก็ ครอบครัวละ1แผงนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยข้าวโพดนะครับข้าวโพดพันธุ์ซูเปอร์สวิตนะครับของหัวหน้าแผนกนะครับได้เตรียมมานะครับ ก็จำหน่ายในกิโลละ30 บาทนะ ซึ่งเป็นพันธุ์ดีมากนะครับ แล้วจะมีผักนะครับ จะมีผักพื้นบ้านต่างๆนะครับ เข้าไปจำหน่ายด้วย
และหลังจากนี้นะคะทางวิทยาลัยค่ะจะให้นักศึกษาฝึกงานที่ไม่สามารถไปฝึกงานในสถานประกอบการต่างๆทำงานร่วมกับนักศึกษาฝ่ายพืชผักสวนครัวประมงผลิตพืชผลทางการเกษตรนะคะเพื่อจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาย่อมเยาเข้าถึงง่ายเพื่อร่วมกันผ่านพ้นสถานการณ์โควิด -19 ไปด้วยกันนะคะฟักแฟง
ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงภาวะที่เราต่างเผชิญความยากลำบากนะคะหลายคนขาดแคลนทั้งเรื่องของทรัพย์แล้วก็อาหารค่ะแต่มีภาพการแบ่งปันน้ำใจให้เห็นอยู่หลายจุดที่เรารายงานตลอดช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะจุดหนึ่งไปดูทางภาคอีสานค่ะคุณผู้ชมในยามที่เศรษฐกิจเจอพิษโควิด
ค่ะ
-19 นะคะชวนไปดูภาพนี้ค่ะภาพน้ำใจคนไทยที่อุบลราชธานีนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะเชื่อว่าชื่นใจไปตามๆกันมีการปักหมุดรายงานโดยคุณประวิตรต่อพลนะคะเห็นคำว่าฟรีตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะ คุณประวิตรต่อพลจากทีมอยู่ดีมีแฮงบอกว่าภาพนี้ก็คือภาพที่ช่างโจหรือชื่อจริงๆของเขาก็คือคุณสุรยุทธ์ขันเงินเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ขนาดเล็กนะคะ ช่างโจนั้นเป็นชาวบ้านหนองแฝกอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีคนนี้แหละค่ะปกติช่างจะปลูกผักไว้กินไว้ขายหวังสร้างรายได้เสริมแต่ทีนี้พอเจอพิษโควิด -19 ผักขายไม่ได้ค่ะเพราะกำลังซื้อไม่มีทุกคนไม่มีเงินซื้อเศรษฐกิจในชุมชนเงียบเหงาช่างโจก็เลยบอกว่าแจกฟรีเลยละกันค่ะ
ผมสุรยุทธ์ขันเงินครับชื่อเล่นเอิ้นช่างโจครับ อาชีพแบบหลักๆกับซ่อมรถครับ ขาวครับพริกขาวฟังหุ่นพริกแดง ผมมีมะเขือแล้วก็มีพริก ผักบุ้งครับ สลัดสะระแหน่ครับผักทั่วไปล่ะ แจกมาเรื่อยๆตั้งแต่กลางเดือนมกราแล้วมั้งครับผมเริ่มแจกมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีหมู่ที่เขาเห็นผมแจกผมยังเขาก็เอามาฝากแจกน้ำช่วงหลังๆแม่ค้าที่เพิ่นมาซื้อผักซื้อหยังมาเลาะซื้อผักแถวนี้เพิ่นเห็นผมแจกผมก็เพิ่นก็มาฝากแจกก็มี
ก็เลยไปลงเฟซเพื่อที่จะ อยากจะให้สังคมในฮู้ว่า ในสังคมเฮาเนี่ยในขณะที่แบบว่าเศรษฐกิจบ่ค่อยดีแล้วก็เรื่องของการค้าขายก็จะลำบากแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีคนที่จะมีคนเอานำผักมาแจกฟรีนะคะก็เลยได้ลงเฟซค่ะ
เอาไปออมใส่ไก่ค่ะแกงไก่ล่ะค่ะได้บักผักเลย <laughs> พอดี
ดีค่ะประหยัด <laughs> ประหยัดค่าใช้จ่ายเศรษฐกิจแนวนี้เนาะ
บ่ฮู้คือกันครับว่าได้หยังมันก็ ภูมิใจไหมครับมันพอใจเจ้าของเฮ็ดไหมบ่ได้หวังเอาหยังดอกบ่ได้หวังว่าสิได้หยัง มันภูมิใจเจ้าของ <laughs> แต่จริงๆแล้วก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิเอาหยังมาให้ดอก ก็ได้ก็คือคล้ายๆกับเฮาเอาให้เพิ่นล่ะ เฮาเอากับเพิ่น แจกไปเรื่อยๆจนผักจะหมดล่ะครับก็น่าจะซอยเหลือกันนะครับเพราะว่าผม ก็มีแบบนี้ผมก็ซอยเหลือแบบนี้นะ
ดูไปยิ้มไปนะคะพี่เจนตอนนี้สินค้าเกษตรหลายตัวเลยค่ะขายไม่ได้ขายไม่ดีแต่มีตัวหนึ่งเรียกว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นขายดีในช่วงที่มีการระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 นะคะที่พูดถึงก็คือข้าวค่ะข้าวซึ่งเป็นอาหารหลักของประชากรในภูมิภาคเอเชียนะคะสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเขาบอกว่าข้าวเปลือกเนี่ยค่ะตอนนี้ราคาพุ่งสูงแตะ ตันละ 10,000 บาท ถือว่าสูงที่สุดในรอบปีใช่ไหมคะพี่เจน
ค่ะตัวเลขนี้แทบจะไม่ค่อยเคยเห็นนะคะนับตั้งแต่โครงการรับจำนำสิ้นสุดลงมาชาวนาหลายคนบอกเลยนะคะฟักแฟงว่าถ้าราคาข้าวอยู่ในระดับนี้ก็จะช่วยให้พอเหลือพอกินแล้วก็เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัวรวมไปถึงชำระหนี้ได้ด้วยแต่พอราคาจะขยับขึ้นดีขึ้นมาหน่อยนะคะคุณผู้ชมต้นทุนของชาวนาก็เพิ่มตามมาด้วยค่ะเราได้ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวนาหลายคนในอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะก็ไปพบว่าชาวนาเนี่ยเขากำลังเตรียมพื้นที่ปลูกข้าวรอบใหม่ชาวนาเขาบอกนะคะว่าตอนนี้ราคาข้าวสูงขึ้นเลยต้องรีบเตรียมพื้นที่ค่ะหวังว่าจะขายข้าวได้ราคาดีขึ้นแต่ขณะที่ราคาดีบางคนบอกเหมือนกันนะคะว่าพันธุ์ข้าวก็ปรับขึ้นตามมาด้วยค่ะ
พอเกี่ยวเสร็จเรียบร้อย คนที่รุ่นหลังเขาได้9,500 8,400ใช่ใช่ ดีดีถ้าระดับไม่ต้องมาก8,500เราก็อยู่สบายแล้วอะว่าหักลบกับที่เราลงทุนลงอะไรอะเราก็เหลือเป็นครึ่งอะนะบอกตรงๆอะ
ราคาข้าวดีครับปีนี้รุ่นที่เกี่ยวหลังๆเนี่ยประมาณ 10 กว่าวัน หลังจาก10 กว่าวันลงมายันเนี้ยนะมันราคาดีมากเลยอะเกียร์หนึ่ง ขนาดข้าวปกตินะยังได้ประมาณรุ่ม 9,000 9,000 กว่า ไม่ได้ผมขายไปเดือนกว่าแล้วผมได้แค่ 7,400 เอง โอ้ยรุ่นนั้น อีรุ่น 7,400 รุ่นแรกๆนั้นก็ดีใจแล้วครับเพราะว่าราคามันอยู่ที่ประมาณ 6,500 6,700 เอง
แววตาชาวนาก็มีความสุขเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยเขาบอกว่าราคาข้าวเปลือกเจ้าที่ปรับตัวสูงขึ้นเป็นผลมาจากการระบาดของโควิด -19 นี่แหละค่ะการชะลอส่งออกข้าวของผู้ส่งออกบางประเทศก็ทำให้ความต้องการข้าวเพิ่มขึ้นตามมามาดูราคานะคะขณะนี้ราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% ปรับตัวขึ้นจากเดือนมีนาคมถึงตันละเกือบ 3,000 บาทมีนาคมค่ะราคาอยู่ที่ 7,600 บาทถึง 8,000 บาทล่าสุดขยับมานะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น 10,000 ถึง 10,800 บาทค่ะขณะที่ข้าวสาร 5% ปรับเพิ่มขึ้นเกือบตันละ 5-6,000 บาทเดือนมีนาคมค่ะอยู่ที่ 11,500 ถึง 12,000 เมษายนขยับขึ้นมาอยู่ที่ 17,000 ถึง 18,000 บาทต่อตันกระทรวงเกษตรเขาประเมินนะคะว่าผลผลิตข้าวรอบปีนี้จะมีผลผลิตราว 28 ล้าน4แสนตันสีเป็นข้าวสารได้ประมาณ 18 ล้านตันเศษในจำนวนนี้บริโภคประมาณ 8 ล้านตันนะคะแล้วก็ที่เหลือส่งออกอีกประมาณ 10 ล้านตันค่ะ
เราจะมองวิกฤตนี้เป็นโอกาสก็ได้ในช่วงหนึ่ง แต่มันอยู่ที่การบริหารสต็อกของเราด้วยนะครับว่าสต็อกของเราเนี่ย หนึ่งเพียงพอแน่นอนในการบริโภคนะครับแต่ราคาอาจจะปรับตัวสูงขึ้นนะฮะ ตอนนี้ประเทศที่หลายๆประเทศที่มีนโยบายไม่ว่าอินเดียนะครับไม่ว่าพม่าหรือว่าไม่ว่ากัมพูชา ก็มีนโยบายที่ดูแลประชาชนภายในประเทศ ทำให้ประเทศหลายๆประเทศในเอเชีย หันมามองข้าวไทยมากขึ้น
ทางด้านร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์ค่ะนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยท่านบอกว่าราคาข้าวที่ปรับขึ้นมาจากหลายปัจจัยทั้งเรื่องของภัยแล้งเกษตรกรลดพื้นที่ปลูกข้าวเจ้าซึ่งหันมาปลูกข้าวหอมปทุมมากขึ้นนะคะและการกักตุนข้าวจากการระบาดของโควิด -19 ค่ะทำให้ราคาข้าวขาว 5% ปรับขึ้นตันละเกือบ200 ดอลลาร์สหรัฐโดยเห็นว่าไทยยังไม่จำเป็นต้องจำกัดการส่งออกเพราะจะเป็นการตัดโอกาสของเกษตรกรที่ช่วงนี้ราคาข้าวค่อนข้างดีนะคะทีนี้ถ้าไปดูปริมาณการส่งออกข้าวในช่วง 3 เดือนแรกของปีค่ะลดลง40%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาซึ่งหากมีการส่งออกเพิ่มสูงขึ้นผิดปกติประเทศคงต้องหันมาดูแลเรื่องความมั่นคงทางอาหารมากขึ้นค่ะ
ค่ะมีมุมมองจากนายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์เขาบอกนะคะว่าราคาข้าวช่วงนี้เป็นราคาสูงสุดในรอบ 10 ปีนะคะคุณผู้ชมนับจากโครงการรับจำนำข้าวสิ้นสุดลงในปี 2554 เป็นผลดีต่อชาวนาไทยแล้วก็คาดว่าปีนี้อินโดนีเซียจะนำข้าวจากประเทศต่างๆไม่ต่ำกว่า 1 ล้านตัน ฟิลิปปินส์นะคะ2 ล้าน 5 แสนตันรวมทั้งมาเลเซียด้วยสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยประเมินนะคะว่าปีนี้ข้าวไทยยังส่งออกได้ประมาณ7 ล้าน 5 แสนตันใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาค่ะมีคุณผู้ชมมาแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะฟักแฟงคุณมานพแสงแก้วค่ะเขาบอกว่าดีใจจังชาวนาจะได้ลืมตาอ้าปากได้ช่วยปลดหนี้ได้หน่อยนะคะ
ค่ะอยากจะให้ได้ยิ้มกันยาวๆนะคะไม่อยากจะให้ชาวนายิ้มสั้นๆเพราะว่าหลายคนนี่เป็นหนี้เยอะทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะในยามที่ประเทศต้องเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดอย่างช่วงเวลานี้นะคะเชื่อว่าหลายท่านอาจจะกำลังท้อแท้สิ้นหวังจากพิษเศรษฐกิจพิษโควิดด้วยแต่เวลานี้ก็มีบางคนค่ะเดินหน้าเป็นจิตอาสาช่วยสังคมนำความรู้จากงานฝีมือไปต่อยอดเย็บหน้ากากอนามัยแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในชุมชนด้วยนะคะติดตามเรื่องนี้ในตอบโจทย์ภัยพิบัติกับทีมรู้สู้ภัยค่ะ
ค่ะ
เพราะมีพื้นฐานเย็บปักถนัดงานละเอียด จากการเป็นศิษย์เก่ารั้ววิทยาลัยในวังหญิง เรื่องของงานฝีมือเลยไม่ต้องห่วง งานนี้หทัยรัตน์มูลฝุ่นหรือคุณแหม่มบอกค่ะว่า นอกจากจะสวยงามไม่เหมือนใคร จากไอเดียการปักลวดลายลงบนผืนผ้าสำคัญคือต้องมีมาตรฐาน แข็งแรงทนทาน เหมาะกับการใช้งาน เพราะแม้จะเป็นหน้ากากผ้า แต่ในยามปฏิบัติหน้าที่ นี่คืออุปกรณ์ป้องกันสำคัญของบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกจากเย็บมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ งานนี้คุณแหม่มยังแบ่งเวลาเป็นวิทยากรสอนคนในชุมชนอีกด้วย
คือเจ้าหน้าที่กศน.ทีแรกเขาขอให้เป็นวิทยากรสอนทำหน้ากากผ้า มันมีกิจกรรมอยู่บอกว่าตำบลหนึ่งตำบลอ่ะต้องไปสอนเขาอย่างเงี้ยก็เลยไปสอนทำหน้ากากผ้าแบบธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะพอดี เราเรียนทางด้านงานปักด้วยใช่ไหมคะก็เลย มีความคิดไอเดียใหม่ๆว่า ทำไมเราไม่ปักให้มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาล่ะ ปักแบบนี้ค่ะก็คือ เรียน จบมาทางด้านงานปักก็เลยลองดูปักซอยไหมลองดูใส่สีใส่อะไรไหม search ดู ศึกษาดูก็เลย เฮ้ยผ้าไหมแล้วก็มีนี่ว่ะผ้ามัสลินผ้าสลูแล้วก็สาลูแล้วก็มีก็เลย ลองทำดูสิ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ความแตกต่างของหน้ากากผ้าที่นี่นะคะ ที่ไม่เหมือนใครก็คือนำลวดลายศิลปะ และลวดลายแบบไทยมาผสมเข้าด้วยกัน อย่างที่เห็นอยู่นี้ก็คือลายกนกนะคะ ที่ใช้เวลาในการปักถึง 2 วัน มีการไล่สีแบบสวยงามแบบนี้ แต่ก็สามารถนำไปใช้ได้จริงด้วยค่ะ
และแม้ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์โควิด -19 เพราะรายได้จากการเปิดร้านกาแฟเล็กๆในชุมชนลดลง แต่คุณแหม่มก็ไม่ลืมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้สังคม นอกจากสอนเย็บหน้ากากอนามัย ยังประกาศพร้อมเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ หากคุณหมอพยาบาลแวะเวียนไปที่ร้าน ช่วงนี้ก็ยินดีตอบแทนด้วยกาแฟค่ะ
ส่วนมากลูกค้าจะเป็นลูกค้าประจำหมดเลยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าข้างนอกเป็นชาวต่างชาติแล้วก็บอกให้เขาบอกว่าขอล้างมือล้างอะไรด้วยนะคะใส่หน้ากากอนามัยเข้ามาด้วยนะคะจะมีป้ายบอกตลอดอะค่ะ คุณหมอในอำเภอแม่ออนหรือว่าคุณหมอต่างถิ่นอะไรเนี่ยถ้าเข้ามาก็เชิญมาทานกาแฟที่นี่ได้ฟรีเลยค่ะ ก็คือร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
และนี่ก็คือตัวอย่างของคนที่ไม่นิ่งเฉย นอกจากใช้ความสามารถทางถนัดทำเพื่อสังคม ยังเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ส่งถึงเหล่าผู้ปฏิบัติงาน เพื่อร่วมกันต่อสู้กับวิกฤตโควิดครั้งนี้ค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารการรับมือกับภัยพิบัติได้ที่ Facebook ศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติไทย PBS และชมข้อมูลย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน C-Site อุษาเอี่ยมสุวรรณไทย PBS รายงานค่ะ
และเพื่อให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกันนะคะ C-site ก็ยังคงเชิญชวนผู้ประกอบการ ร้านค้ารายย่อยในชุมชนเกษตรกร ประมงพื้นบ้าน หรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ติดตามเราสองคนเข้ามาร่วมแบ่งปันข้อมูล ปักหมุดฝากร้านจุดจำหน่ายสินค้ากับแอปพลิเคชัน C-site นะคะ ผ่านการสแกน QR Code ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ค่ะ เพื่อเป็นสื่อกลางเชื่อมผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเข้าด้วยกัน ให้เห็นว่ารอบๆตัวเราเนี่ยค่ะ มีแหล่งอาหารแล้วก็ร้านค้าอยู่ในชุมชนอยู่จุดไหนกันบ้างก็สามารถปักหมุดเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ อยู่ใกล้ๆจะได้ไม่ต้องเสียค่าขนส่งนะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะชวนคุณผู้ชมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ร่วมกันปักหมุดค่ะ เพราะว่าเป็นสงกรานต์ที่อยู่ท่ามกลางโควิด -19 เราต้องอยู่ในมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม แต่ว่าเมษายนนี้พี่เจ้นกับแฟงจะไม่เหงา คุณผู้ชมก็จะไม่เหงานะคะ เรามีกันและกันได้ค่ะ
ค่ะ
รายการกินอยู่รู้รอบค่ะ ชวนคุณผู้ชมทุกเช้านะคะ เดี๋ยวเจอกัน ถ้ามีคลิปดีๆ ที่คุณผู้ชมปักหมุดเข้ามาในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเอามาออกอากาศผ่านทางหน้าจอด้วยนะคะ ตั้งหัวข้อกันไว้ค่ะ ปักหมุดต่างวัยดูแลใจกัน รายงานกันเข้ามาได้ผ่านทาง C-site นะคะ เชื่อมโยงความห่วงใยของคนในครอบครัวนะคะพี่เจน
ค่ะโดยเฉพาะครอบครัวของดิฉันมีคนที่สามารถปักหมุดได้เดี๋ยวจะบอกให้เขาปักหมุดมาให้ดูกันหน่อยนะคะคนไกลบ้านค่ะเชิญร่วมสื่อสารความห่วงใยด้วยคำอวยพรส่วนคนใกล้ก็สามารถปักหมุดเล่าถึงการดูแลกันและกันระหว่างลูกหลานแล้วก็ผู้สูงวัยในเทศกาลสงกรานต์นี้ได้นะคะผ่านการสแกน
ค่ะ
QR Code ที่เห็นอยู่เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ และเช้าวันนี้ให้ดูตัวอย่างกันหน่อยนะคะทิ้งท้ายด้วยคำอวยพรจากคนไกลบ้าน
ค่ะ
เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ที่อาจจะไม่ได้กลับบ้านในช่วงสงกรานต์ปีนี้ได้อิ่มเอมไปพร้อมกันเช้านี้ เป็นคลิปจากคุณกมลหอมกลิ่นค่ะ ส่งคลิปนี้มาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คิดฮอดลูกหลานบ่
คิดฮอดอยู่
ลูกหลานบ่ได้มาสงกรานต์แหม
คิดฮอด
เออเอา
คิดฮอด ทุกคนคิดฮอด แต่เก่ามันก็ม่วนคู่ปีมันก็ม่วนแม่นบ่ล่ะสงกรานต์เขาเริ่มเล่นกันแล้วทุกมื้อนี่แม่นบ่ล่ะ
เออ
ปีนี้บ่ได้เล่นมันมีโรคภัย ก็เลยบ่ได้เล่นสนุกกันเอาให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์เฮ็ดงานก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองแนวใดก็ได้ทุกๆคน
ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ที่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะถ่ายแล้วก็ปักหมุดผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฟักแฟงปักไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมถ่ายคลิปวิดีโอแบบเมื่อสักครู่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นภาพนิ่งก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆใจดิฉันอยากได้เป็นคลิป เพราะว่าถ้าได้ยินเสียงใสๆคุณผู้ชมทางบ้านที่แตกต่างหลากหลายนี่เราน่าจะสดชื่นในทุกเช้านะคะ รายงานกันเข้ามาได้ค่ะ แล้วคลิปไหนโดนใจทีมงาน ฟังแล้วซึ้งพี่เจ้นน้ำตาไหลเนี่ยนะคะ
ใช
เดี๋ยวดิฉันหยิบขึ้นมาแล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมผ่านทางหน้าจอไทย
่
PBS ค่ะ
ค่ะซึ้งไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดิฉันก็คิดถึงบ้านเหลือเกินนะคะ คุณผู้ชมคะส่วนช่วงหน้าค่ะ คุณปรางกับคุณต๊อบก็รอคุณผู้ชมอยู่เช่นเคยนะคะ ชวนคุยกันถึงสงกรานต์ปลอดภัยอยู่อย่างไรให้ไร้โควิดค่ะ วันนี้คุณปรางกับคุณต๊อบเขาจะพูดคุยกับนายแพทย์สการบุญนาคผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุกรมการแพทย์นะคะ เดี๋ยวพักเคารพธงชาติกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันต่อเนื่องกับวันใหม่วาไรตี้ค่ะ